ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ มาเลือกชุดใหม่ไหนดีครับ 1 2 และ 3 ครับเลือกดูนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมก็มีโอกาสที่จะไปได้สวยพอตัวนะครับ แต่ต้องทำงานหนักหน่อยนะครับ โดยรวมนะโดยรวมมีโอกาสดีขึ้นครับ แต่ต้องทำงานหนักนิดนึงครับแล้วจะ work เองนะแต่อยากดีขึ้นคงเพราะมีโอกาสดีขึ้นพอตัวครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องพูดจาดีหน่อยครับ มีจิตเป็นผู้ให้มากหน่อย อดทนทำงานหนักนิดนึงเราอาจจะว่า work พอตัวครับ แต่จะเสียตรงที่ มันต้องลุยหน่อยครับ อดทนหน่อย แต่ถ้าลุยแล้วอดทนหน่อย work มากพอตัวเลยครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมก็ถือว่า work มากครับแล้วก็ไปที่สวยมากนะครับ แล้วก็รุ่งเรืองอย่างมากนะครับ ขอเพียงแค่คุณมุ่งมั่นหน่อยครับ แล้วก็เป็นคนดีอยู่ศีลห้าครับ แล้วก็เก่งออนไลน์แล้วอย่าใจร้อนรับรอง work โคตรมากครับ แต่เราขยันหน่อยแค่นั้นเองครับ มาที่ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่ เลือกไพ่ชุดที่3นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวม ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ เรื่องอารมณ์นะครับ แต่ก็สามารถไปที่สวยที่เดียวกันนะครับ ในหลายๆด้านอยู่แต่ความรักไม่เด่นนะครับ แต่อยากให้ดวงชะตาดีในวันนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ควรปรับเรื่องอารมณ์คุณหน่อยให้ปรับเรื่องอารมณ์แล้วเก่งออนไลน์ครับทำอะไรก็ต้องรอบคอบครับแล้วก็เป็นคนดีศีลห้าครับรับรอง work พอตัวเลยครับลงมากนะ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน ดวงชะตาประจำวันนี้ 1 2 3 อาจารย์ว่าชุดไหนเด่นสุดล่ะครับ ถ้าในมุมมองอาจารย์นะ อาจารย์มั่นใจว่า ชุดที่1นะครับ น่าจะเด่นและ work มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แค่นี้ครับโดยหลักครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูนี่ สวัสดีครับ